มาเดี๋ยวเราสุ่มไปให้ดูนะคะ เราคิดว่าไม่รู้จะออกไหมนะ ต้องการดาวกระจายนะคะทุกคนตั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 นเฮ้ย ก็ถือว่ายังได้อยู่ หรือมันหลอกให้เราดีใจ ตอนนี้มีอยู่ 7 ชิ้นนะคะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะวันนี้ก็มาอยู่กับกิจกรรมวงแหวนฮีโร่เมต้านะคะ ประจำวันที่ 4 กรกฎาคมนะคะจนถึงวันที่ 10 กรกฎาคมแล้ววันนี้นะคะ พิเศษมากมีเป็นคัมภีร์ลดราคาด้วยนะคะ คลิปนี้ก็มารีวิวกิจกรรมให้ดูนะคะ ฝากกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เรากันเยอะๆด้วยนะคะ ทุกคนเพื่อไม่พลาดกิจกรรม ROV อะไรใหม่ๆนะ แล้วก็วันนี้นะคะจะมีเป็นเหมือนจะเป็นตาอัญเชิญนะคะ69 คูปองนะคะ แล้วก็พิเศษนะคะ 2 skin แถมฟรีเหมือนจะเป็นกงจักรนะคะตั้งแต่วันที่ 4 ถึงวันที่ 10 เหมือนกันนะคะทุกคนอ่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูตรงนี้ก่อนนะ ปรับแพ็คใหม่ราคาใหม่ถูกลง และมีมากกว่า 50 แพ็คให้เลือกเติมในเว็บ เติมไวมากเข้าภายใน 5 นาที
โกลเด้นเติมเกม เติมเกม ROV ถูกคุ้ม ยิ่งกว่าจัดโปรโมชั่น สามารถเติมได้ทั้งบนเว็บและในไลน์เติม ROV บนเว็บเร็วสุดๆ ใช้แค่ Open ID ตลอด 24 ชั่วโมง ไม่มีโกงพร้อมบริการเติมเกมมากมาย เติมได้เติมดี เติมถูกทุกเกมต้องโกลเด้นเติมเกม อย่าลืมมาเติมเกมที่โกลเด้นเติมเกมกันเยอะๆนะคะ
ตรงนี้นะคะมันจะเป็น เหมือนจะเป็นแบบว่าดาวกระจายเนี่ยให้แลกนะคะตั้งแต่วันที่ 4 ถึง 11 นะ ซึ่งแลกได้แค่วงแหวนฮีโร่เมตานะ ซึ่งฮีโร่เมตาก็จะมีเป็นตัวประมาณนี้นะคะ ตัวที่มันแบบว่ามาแรงใน Pro League แบบว่า patch นี้มันมานะคะ เดี๋ยวก็รี patch แล้วนะ ก็เรายังขาด 2 skin นะคะ จะเป็นตีมี่กับตัวเตียวเซียนนะคะ เดี๋ยวเรามาบอกวิธีหาดาวกระจายแบบว่าไม่ต้องสุ่มกันก่อนนะ มาทุกคนกดมาตรงหน้าร่วมกิจกรรมนะคะ กดมาตรงกิจกรรมเช็คชื่อนะคะ นี่กดเข้ามา log in นะคะ รับดาวกระจายฟรี 1 อันนะคะทุกคน ดาวกระจายฟรีแค่ 1 อันเอง ประมาณนี้นะคะ ได้ตั้ง อันนึงอย่างน้อยก็ประหยัดไปอันนึงนะคะ เสร็จแล้วสำหรับคนที่ไม่อยากลุ้นวงแหวนนะคะ มันจะมีตรงร้านค้าพเนจรตรงนี้นะคะ จะมีอีก 2 อันนะ แต่เราก็ไม่แน่ใจว่าจะออกหรือเปล่าก็ต้องไปวัดดวงกันอีกทีนะคะ แล้วมากดตรง item นะคะ เรามาเป็นซื้อแพ็คคัมภีร์ลดราคาก่อนเราแนะนำว่าให้เลื่อนไปด้านล่างนะคะ ซื้อแพ็คตรงนี้ก่อนเพราะว่า ข้างบนมันเพิ่งมาใหม่ไง แต่อันนี้เราคิดว่าน่าจะแบบมานานแล้วน่าจะแบบว่าใกล้ๆแบบหมดเขตแล้วนะคะ กดซื้อไปเลยอ่ะ คูปองมีอยู่ 140 นะคะ ไม่น่าพอไป ซื้อมา ตัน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 กดเปิดไปเลยนะคะนี่ ได้50ชิ้นนะคะมันจำกัดแพ็คนี้นะคะจำกัด ID ละ3แพ็คนะแล้วก็ อีกแพ็คหนึ่งนะคะก็จำกัด ID ละ3แพ็คเหมือนกันนะสำหรับใครที่อยากประหยัดนะคะเราคิดว่าซื้อเก็บไว้ก็ดีนะแล้วก็จะมีตรงนี้นะคะเป็นแพ็คคัมภีร์ขั้นสูงเหมือนกันอ่ะก็ซื้อเก็บไว้ก็ได้นะคะทุกคน มาเดี๋ยวเรามาอยู่กันที่วงแหวนเวทฮีโร่เมตากันดีกว่าซึ่ง skin นะคะก็จะเป็น skin ระดับ limited ส้มนะคะมีเอฟเฟกต์อยู่นะก็ถือว่ายังได้อยู่อ่ะ คร่าวๆประมาณนี้ ขอดูเปอร์เซ็นต์ก่อน เปอร์เซ็นต์นะคะจะอยู่ที่70เดี๋ยวเราจะลองสุ่มให้ดูนะคะว่า20สุ่ม5ครั้งเนี่ย25คัมภีร์เนี่ยจะได้เท่าไหร่นะตอนนี้เรามีคัมภีร์นะคะอยู่ที่62คัมภีร์นะคะก็ ตกคัมภีร์ละเท่าไหร่ ตกสุ่ม1ครั้งนะคะก็คือ25คูปอง มาเดี๋ยวลองสุ่มไปให้ดูนะคะเราคิดว่าไม่รู้จะออกไหมนะ ต้องการดาวกระจายนะคะทุกคนตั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 น เฮ้ยก็ถือว่ายังได้อยู่หรือมันหลอกให้เราดีใจตอนนี้มีอยู่7ชิ้นนะคะขาดแค่ กี่ชิ้นเองขาดแค่9ชิ้นเอง เราคิดว่าน่าจะได้สุ่มอีก2รอบอะ มาเดี๋ยวลองหมุนไปอีกนะคะ5ครั้ง หมุนไป จัดไปน้องชายนะคะจะได้เป็น ตัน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 เอ้ย ได้มา6แล้วก็ ได้มา6เอ้ย ได้มา8ชิ้นนะคะขาดอีกแค่ชิ้นเดียวนะทุกคน เป็นไปได้ไงเนี่ยโอ้โหโอ้ my god นะคะไปหมุนไป ตัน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  โอ้โหแย่มากอีโมจินะคะไป มาอีกชิ้นเดียวชิ้นสุดท้ายต้องออก แค่นี้แหละ เฮ้ยทุกคนทำไมมันออกเยอะจังได้มาตั้ง5อันอะ เกินไปว่าคือตอนนี้เรามีอยู่20อันนะคะแล้วก็ แลก skin ถาวรได้แล้วนะไปกดแลกไป ขอคิดก่อนระหว่างเตียวเซียนกับตีมี่นะคะแน่นอนว่าเราเลือกตีมี่นะคะทุกคนเพราะว่าเตียวเซียนมาบ่อยนะตีมี่ไม่ค่อยมา ยินดีด้วยนะคะคุณได้รับ skin ใหม่ตัวตีมี่ทำไมรู้สึกว่าออกง่ายจังหรือว่าวันนี้ดีมวัดดวงทำงานนะคะ หรือว่าดวงเราทำงานหรือเปล่าวันนี้ทำงานอย่างหนัก ก็จะมีประมาณนี้นะคะเดี๋ยวมาพูดคุยสรุปราคานะคะสำหรับ วงแหวนเวทเดี๋ยวขอดูราคา คัมภีร์ละ5นะ มา แพ็คลอตเตอรี่นะคะวงแหวนเวทมาตรงนี้นะคะตอนนี้ใช้ไปทั้งหมด60คัมภีร์นะคะทุกคน ก็ราคาถ้าแบบว่า พูดว่าไงดี60คัมภีร์เนี่ยถ้าราคาแบบว่าไม่รวมแพ็คลดราคานะคะราคาจะอยู่ที่300คูปองนะคะแล้วก็ ถ้ารวมซื้อเป็นแบบว่าพวกแพ็คลดราคาตรงนี้นะคะ แบบว่าเนี่ยลด 50% นะคะ ราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ 150 คูปองนะคะ ไม่เกินนี้นะ ไม่เกิน 300 คูปองได้ skin แน่นอนนะคะทุกคน ประมาณ 150 คูปองก็ได้แล้วแหละ เมื่อกี้เติมไปนะ ก็คลิปนี้จะมีประมาณนี้นะคะ ฝากกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เรากันเยอะๆด้วยนะคะ เดี๋ยวลืม ยังไม่จบคลิปนะทุกคนมีกิจกรรมเพิ่มเติมตรงนี้นะคะ จะเป็น ไอ้กล่องอันเนี้ย คือส่วนมากมันจะเป็น skin แจกฟรีนะคะ แนะนำว่ายังไม่ต้องซื้อดีกว่าง่ายๆนะคะ คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ รีวิวกิจกรรมแล้วก็สุ่มสกินถาวรให้ดูแล้วนะ กด ติดตามให้เราด้วยนะคะ